สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วค่ะ เขาสิพาน้องเฮ็ดหยังอะ
มันตัวไป มันตัวไป เอา ผมมาเล่นก็ตายไว้แต่มัน
เอายิง
แล้วมันเล่นตายแล้ว เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม
ยิง ยิง ยิง
แล้วมาพอดรวม
มันแม่นบ่ล่ะเฮ้ย เออ เลือกปืนแม่ เลือกปืนแม่ ก็ให้ยิงซื่อๆ เขาบ่ได้ให้ใส่เสียงหนู
ใช่ ใช่ ไป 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 ไป
ยิง ยิง ยิง
ไป ดี เอาไป เดินหน้า เดินหน้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป เปิด ยิง ยิง
ยัง ยัง เอาตายแล้ว บ่ทัน บ่ทัน
มันไม่ใช่แนวของเรา
มันไม่ใช่แนวของเรา
ตายแล้ว
บ่แม่นแนวหาฉันจ้ะหนู
ก็ไปคีบตุ๊กตา
ไปคีบตุ๊กตา กดอันนี้แหม ขับรถมันขับไปทีละคน <laughs>
นั่นแหละแต่ว่าอย่างนั้น มันได้อย่าง
เออบ่รู้ล่ะก็กดไปก่อน เลือกรถเลือกรถ เลือกรถ
มันก็บ่เคยเห็นเนาะ
อ่ะคันนี้ล่ะ เออ
ผมก็จะไหนนี่เทียบ
เดี๋ยวถาก่อนถาก่อนคราวหนึ่ง เลือกคนที่นี่
คุยกันจะพลาดเลยยังก่อนไปจะจับ
ขับรถเนาะ
ถ้ารถไปเลือกเชือกเนี่ย
เลือกแล้ว เลือกเมือง
เลือกขาดเดียว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอันใดเหยียบเกียร์ได้เหยียบเกียร์ไปเลย ทำยังไงเนาะ
อ่ะเหยียบ ไอ้ชน เอาเหยียบได้ล่ะเหยียบคันเร่ง เหยียบ เออ นั่นทางเบิ่งทางดีๆเหยียบแห้ง
ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เออไป ไป ไปเลี้ยวซ้าย
ๆโอ้
โค้งพี่โค้งโค้ง ขับเลยละพี่เอ้ย ไปพี่ไป
จับทาง จับทางตรงๆไหมล่ะ ยับออกมาอีกเขาประเด็นน่าจะสั่นขับรถ เออ
โอ้ยหลายก่อน
เลิศ ว้าย
บ่หอดใจดอก แล้วล่ะทีนี้
ยัง เอาไหม ปะนันไปสิออกรถขับปะระ ขับรถยังตกทางอ่ะ เอา game over
แต่ว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
มันเกมแล้วค่ะ
เกมแล้วไม่เล่นอีกหรอกค่ะละ
ล่าสุด ไอ้ก่อนก็บ่มาขับต่อ
กดประสาทไปอยู่ด้วยนี่
เต้นเต้นกด กด กดไปเต้น ไปเต้น <laughs> ไปเต้น
แล้วพอ
เออน่ะสน ไปเต้น เร็วๆอ๋อมันเหลืออยู่เขาเล่นอยู่
บ่ายสอง
ฮะ
ว่าบ่ายสอง
ตอนนี้จักโมง
ว่าบ่ายสอง มื้ออื่นบ่ายสอง
มื้อบ่ายสอง
เหลือเวลาอีก
โรงหนังฉายกี่โมงนี่
บ่าย 3:20 รอบของเรา รอบเรา
มาจ้าเดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายละบอก
ได้เดือนหรอ
จะมาไปเต้นนะ
อันมึงผู้หญิงเขาเจ้าเนี่ยยิงตรงยิงปืนเขาสั่นเนี่ย
หาได้เรียนบ้านเองเนี่ย
ผู้หญิงเขาเลยยิงปืนก็ขับรถ
เออกระเทยเล่นอย่างคะโดดยาง
รถยางค่ะกับคีบตุ๊กตา
เม โอเคค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ฝากไว้สักนี้จ้า วันที่ 17 เดือนนี้นะครับมีกลุ่มปิดนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดีครับ